รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z-TV.
สวัสดีค่ะ Z-TV Special วันนี้มารายงานตัวอยู่ที่งาน Motor Expo 2020 ค่ะ ต้องบอกว่าเอ๊ะเดินรอบงานแล้วนะคะ โอ้โห ยนตรกรรมยานยนต์เพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้านะคะ เราไปอัปเดตกันได้ที่บูธแรกกับบูธอีซูซุเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่ที่บูธอีซูซุในงาน Motor Expo นะคะ กับคุณทาเคชิ คาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ คุณคาซาฮาระค่ะ วันนี้อีซูซุนำรถมาโชว์ทั้งหมดกี่คันมีอะไรบ้างคะ
まずはですね、先月発売したばかりの新型 MU-X を4台、さらに先々月に発売した X シリーズを3台、で残りの6台は All New D-MAX で、そのうち2台は特別仕様車となっております。
ค่ะคุณคาซาร่าบอกว่าเรานำรถที่ฮอตสุดในขณะนี้ก็คือ All New Isuzu Mu X ซึ่งเพิ่งออกจำหน่ายไปเมื่อไม่นานมานี้ มาโชว์ทั้งหมด 4 คัน แล้วก็มีรถ All New X Series อีก 3 คัน นอกจากนี้ก็มี All New Isuzu D-Max 6 คัน ในจำนวนนั้นเป็นรถแต่งพิเศษ 2 คันแบบ Outdoor แล้วก็แบบ Racing ด้วยค่ะ คุณคาซาคะกระแสตอบรับของ Isuzu Mu X ดีมากเลยใช่ไหมคะ
はい。
แล้วถ้ารับรถเนี่ยจะใช้เวลานานไหมคะ
ですね、まあ、モデルによっても色によっても違うんで、ぜひお近くのディーラー、いすゞディーラーに寄っていただいて、セールスマンのアドバイスをいただいてください。
คือคุณคาซาร่าบอกว่า Mu X ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะคะสำหรับระยะเวลาการส่งมอบรถนั้นขึ้นอยู่กับรุ่นรถแล้วก็สีรถที่ลูกค้าเลือก ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็เรียนเชิญทุกท่านได้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศค่ะสำหรับงาน Motor Expo นี้อีซูซุมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างคะ
はい。ですね、12月の13日まで、総額1.1 million バーツのゴールドラッキードローキャンペーンをやっておりますので、ぜひぜひこの期間に予約をしてください。
ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธอีซูซุนะคะในงาน Motor Expo เพราะว่าเรามีแคมเปญนะคะลุ้นจับสลากทองคำแท้ทุกวันนะคะรวมมูลค่าทั้งหมด 1,125,000 บาท ก็เรียนเชิญทุกท่านที่บูธอีซูซุจนถึงวันที่ 13 ธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณซาร่ามากนะคะ แล้วเจอกันที่บูธอีซูซุค่ะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
และตอนนี้นะคะเออยู่กับผู้บริหารของ ออดี้ แล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณกฤษณกร
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์ของบูธในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับต้องบอกว่าวันนี้ทาง ออดี้ เองเรายกทัพยนตรกรรมมาจัดเต็มจริงๆ เราจัดมาโชว์มากกว่า 10 กว่ารุ่นในงานนี้ ไฮไลท์ส่วนแรก RS Model RS Performance ซึ่งเป็นตัวท็อปที่สุดของ ออดี้ ที่นี้เราเอาทั้ง TTRS ที่แรงม้าสูงถึง 400 แรงม้า และยังมี RS4 Avant 450 แรงม้ามาโชว์ในงาน ส่วนที่ 2 อยู่ด้านหลังเรานี่ครับ ที่บอกว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% e-tron แต่ตัวนี้เป็น New e-tron Sportback เป็น SUV ทรงคูเป้แรงถึง 408 แรงม้า มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ Electric Quattro และที่สำคัญ e-tron ตอนนี้เนี่ยชาร์จแบตเต็ม 1 ครั้ง วิ่งได้ระยะทางถึง 463 กิโลเมตรทีเดียว แล้วลองบอกว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยเราแรงไม่แพ้ใครแน่ๆ เพราะเรามีแคมเปญลดโหด ซึ่งมีดอกเบี้ย 0%ตั้งแต่ 5 ปีถึง 7 ปี 7 ปีนี้ก็จะมีตัว Q5 Q7 Q8 แล้ว 0% 5 ปีก็จะเป็นพวก Q3 TT แล้วก็ A7 สำหรับแคมเปญพิเศษ แล้วก็ทัพยนตรกรรมของ ออดี้ อยากเรียนเชิญให้ทุกท่านได้มาแวะชมกันที่ Motor Expo นี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้ตั้งถึงวันที่ 13 ธันวาหรือได้ที่โชว์รูม ออดี้ ทุกแห่งนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Z TV. Z TV.
ตอนนี้มาอยู่ที่บูธของโตโยต้านะครับคุณผู้ชมฮะจะมีอะไรทีเด็ดตรงไหนยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันเลยครับ
ในปีนี้ครับ Toyota เรามีคอนเซปต์ของบูธ คือรูปแบบการใช้รถกับรูปแบบการซื้อแบบใหม่นะครับ ซึ่งดีกว่าเดิมสำหรับไฮไลท์ Toyota GR Yaris เรียกว่าเป็นรถที่คนไทยสายซิ่งนะครับรอคอยมานานแสนนาน เป็นรถที่เราผลิตทั่วโลกจำนวนจำกัด เป็นรถที่เราออกแบบจากสนามแข่ง World Rally Championship ก็ออกมาเป็นรถที่เราสามารถใช้ได้ทั่วไปบนท้องถนน เพียงแต่ว่ารูปแบบการขายของเราเราจะขายผ่านออนไลน์นะครับอยากให้พี่น้องคนไทยทุกคนที่สนใจเข้ามาทำ Pre-booking กันเยอะๆในออนไลน์นะครับรถ Hilux Revo รุ่น Z Edition หน้าหล่อแต่งซิ่งกระบะตัวจริงที่ใครก็ต้องมอง ตัวนี้เรามีการพัฒนาตัว ถังใหม่ให้กว้างขึ้นนะเราเรียกว่า wide body ขับขี่ได้คล่องตัวมากขึ้น แล้วก็ประหยัดน้ำมัน แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือรถ Fortuner รถยอดนิยมของเราจัดแคมเปญพิเศษ เรามีชุดแต่งพิเศษให้กับลูกค้าเราเรียกว่า Premium Sport ภายใต้ชุดแต่งชื่อว่า Pi Package เป็นชุดแต่งที่เราตกแต่ง bi-tone สีขาวหลังคาดำพร้อมกับชุดแต่งสปอร์ตรอบคันโตโยต้าเองเรามีแคมเปญดีๆ มี last minute deal ที่ให้ลูกค้าจับจองรถได้ง่ายนะครับ หวังว่าโตโยต้าคงจะตอบโจทย์พี่น้องคนไทยก็เชิญชวนให้มากันเยอะๆครับผมครับ
ต้องบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับว่า Toyota ทุ่มทุนมากๆ ขนรถมาเยอะมากๆ เพื่อให้คนที่มาชมในงานได้มาเห็นแล้วก็ประทับใจแบบสุดๆเลยครับ ยังไงก็ลองแวะมาที่บูธของ Toyota นะครับ
และตอนนี้นะคะเอก็อยู่กับผู้บริหารของ BMW แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอน
สวัสดีครับ
พี่จอนคะขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์ของบูธในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ปีนี้เรายังคงมาในคอนเซปต์ของ Power of Choice คือว่า offer ในหลายทางเลือกให้กับลูกค้าของ BMW ให้เลือกกัน ไม่ว่าจะเป็น range ของ BMW ที่เป็นเครื่องยนต์ระบบสันดาปภายใน เป็น plug-in hybrid หรือว่าจะเป็นไฟฟ้าล้วนทาง BMW Group ก็มีให้เลือกหมด
ถ้าพูดถึงไฮไลท์ล่ะคะ รุ่นไหนใช่รุ่นนี้ไหมคะพี่จอน
ครับ ข้างๆเราเนี่ยนะครับเป็น BMW Series 4 ใหม่เลย ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็เป็น generation ที่ 2 แล้วของ BMW Series 4 แต่ที่ทุกคนอยากมาดูก็คือว่าดีไซน์กระจังหน้าของรุ่นนี้เนี่ยแปลกกว่าทุกรุ่น ด้วยความที่ว่าตอนนี้กระจังหน้าของ BMW ในรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเรียกว่าเอาความเป็น heritage ของ BMW ไม่ว่าจะเป็น 328 ในยุคเก่า หรือว่า BMW 3.0 CS เนี่ยเอาเข้ามาดีไซน์เป็น element หลักๆทำให้มีกลิ่นอายของอดีตอยู่ด้วยครับ Special Offer ของเราในงาน Motor Expo ก็คือว่าสำหรับรถ BMW ทุกรุ่นเนี่ยเราอัปเกรดตัว BSI หรือว่า BMW Service Inclusive คุ้มครองการรักษารถยนต์เนี่ยจาก 3 ปีให้เป็น 5 ปี 100,000 กิโลนะครับ
สุดท้ายให้พี่จอนฝากอะไรถึงคุณผู้ชมชาว Z-TV หน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธของ BMW ในงาน Motor Expo นี้ และถ้าไม่สามารถมาในงานนี้ด้วยตัวเองนะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่ BMW Virtual Showroom ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่จอนมากเลยนะคะ
Z-TV. Z-TV.
มาดูที่บูธของ Mazda กันหน่อยนะครับว่าปีนี้มีทีเด็ดอะไรกันบ้างนะครับนี่เลยฮะกับผู้บริหารของเราครับพี่ทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้ครับไฮไลท์ของ Mazda มีอะไรบ้างครับ
ครับไฮไลท์ปีนี้เนี่ยเรามีการเปิดตัวรถใหม่หลายรุ่นเลยนะครับ
ครับผม
ในกลุ่มของ CX Series ข้างหลังเราเนี่ยคือตัว CX-3 ใหม่ เป็นรุ่น Model Year 2021
โอ้
จุดเด่นก็คือว่าเราพยายามทำรถรุ่นนี้เนี่ยให้เป็นรถ SUV ที่เป็นเจ้าของได้ง่ายที่สุด ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 769,000 บาท นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีในกลุ่มของ CX Series นะครับคือ
ครับ
CX-30 CX-30 นี่เพิ่งคว้ารางวัลรถยนต์ยอดเยี่ยมของประเทศไทย หรือว่า Thailand Car of the Year ปี
ครับ
2020
และในส่วนของโปรโมชั่นคนที่มาในงานนี่เขาจะ ได้โปรโมชั่นอะไรพิเศษพิเศษบ้างฮะ
ครับโปรโมชั่นเนี่ยจะมีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0%แล้วก็มีประกันภัยชั้น 1 ของ Mazda Mazda Premium Insurance แล้วก็จะมีแพ็กเกจ
ครับ
Worry Free Maintenance นะครับซึ่งประกอบไปด้วยการขยายเวลารับประกันคุณภาพจาก
อืม
3 ปีเป็น 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร
ครับผม
มีในเรื่องของฟรีค่าแรง 5 ปี และในบางรุ่นเนี่ยจะมีเรื่องของ Mazda Care 5 ปี หรือว่าแพ็กเกจฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทางเป็นเวลา 5 ปีกันนะครับเป็น Worry Free Maintenance ครับก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจลองมาสัมผัสยนตรกรรม Mazda รุ่นใหม่ๆ
อืม
หลายรุ่นที่ยังไม่ได้พูดถึงพร้อมกับข้อเสนอดีๆนะครับในงานมหกรรมยานยนต์ปีนี้ครับ
ครับผมขอบคุณคุณทีมากๆนะครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะคะเออยู่กับผู้บริหารของ Mercedes-Benz แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ดอม
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามถึงไฮไลท์เด็ดๆของปีนี้มีอะไรบ้างคะ
ไฮไลท์เด็ดๆ ปีนี้ก็มีข้างหลังเราเลย เป็น Compact Car 2 รุ่นของเราก็คือ
ค่ะ
A-Class กับ The New GLA 2 รุ่นนี้ที่เป็นไฮไลท์จริงๆ แล้วเป็นความภูมิใจของเราเลย เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศแล้ว เพราะนั้นด้วยความเป็นรถที่ประกอบในประเทศเนี่ยในตัว Entry หรือว่าตัว Progressive ของ A-Class เนี่ยจึงทำให้เราสามารถทำราคาได้ต่ำกว่า
ค่ะ
2 ล้านบาทแล้วในรถยนต์ A-Class ก็เลยถือเป็นไฮไลท์
และในปีนี้โปรโมชั่นเด็ดๆล่ะคะ มีอะไรบ้างนะคะ
โปรโมชั่นเด็ดๆ เรียกว่างานนี้มีมาครบทุก segment
ค่ะ
แล้วที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับผู้บริหารก็คือ S-Class ณวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็น S-Class ที่ทำราคาได้ดีที่สุดแล้ว แล้วฟีเจอร์ออปชันเนี่ยครบสุด ส่วนในรุ่นอื่นๆเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก็คือมีข้อเสนอเข้ามาหาที่เราแล้วก็มาต่อรองกันได้สำหรับผู้ชมชาว Z-TV นะครับอยากให้แวะมาที่บูธรถยนต์ Mercedes-Benz ในงาน Thailand International Motor Expo Mercedes-Benz เนี่ยจัดงานควบคู่กันไป คืองานชื่อ Starfest 2020 The Greatest Offer ซึ่งจัดงานที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศไปจนถึงวันที่ 20 เรียกว่ามาดูในงานนี้ก่อนก็ได้ แล้วไปตัดสินใจที่ดีลเลอร์ก็ได้เหมือนกัน
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดาวมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหว รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ วันพรุ่งนี้เอยังคงอยู่ที่งาน Motor Expo 2020 อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้เอต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ